โอเคเนาะอ่ะเรื่องงานยามดีค่ะวันนี้ยังไง คะ
OTH Press Conference ครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่จะ announce ทุกๆอย่างที่ OTH ทำเนาะรวมถึงตัวผมด้วย
อืม อืม
ซึ่งก็อยากจะให้รอติดตามว่าในงานผมจะพูดอะไรบ้างครับ
อืมอืม
ก็วันนี้มีแขกพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนมาแบบค่อนข้างเยอะมากๆ ก็ดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนให้การตอบรับดีขนาดนี้
อืม อืม
แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบผมแบบมีกำลังใจเยอะขนาดนี้ครับ
อืม อืมอืม
ย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะเปิดบริษัท
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องเติบโตต้องออกมาเริ่มทำด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ timing ที่พอเหมาะพอเจาะกับช่วงเวลานี้เลยก็คือเหมือน
อืม
ผมรู้สึกกับตัวเองว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่เริ่มทำตอนเนี้ยเราจะไปทำตอนไหน
อืม
ใช่แล้วก็ เริ่มฮึบแล้วก็สู้
ใช้เวลานานแค่ไหน
ใช้เวลานานแค่ไหนใช่ไหมครับ
ในการที่แบบว่าแบบจากวันที่คิดจนแบบก่อร่างสร้างมาค่ะ
อืม
ถือว่าใช้เวลาน้อยมากๆครับผมแล้วก็เวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยครับผมก็คือมีเวลาประมาณครึ่งปีก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่
อืมอืมอืม
รู้ว่าจะหมดสัญญาทางคนหลอกนะก็แบบ
อืมอืม
เริ่ม plan แล้วก็เริ่มคิดกับตัวเองว่าในอนาคตเราจะทำอะไรต่อไปเราจะ
อืม
อยู่ในวงการนี้ยังไงต่อไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็เลย ให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าโอเคเราจะลองมาเป็นผู้บริหารดูแล้วก็
อืมอืมอืม
จะ ทำผลงานทุกๆอย่างให้มันออกมาเป็นตัวเราแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีครับ
อืม อืมอืม
แต่มันก็ต้องเสี่ยงเนาะ
เสี่ยงมาก
เพราะจากเมื่อก่อนเราเป็นศิลปินที่มีบริษัท
ครับ
support แต่ตอนเนี้ยคือเราเป็นศิลปินที่จะต้องใช้บริษัทตัวเอง support
ค่ะ มาดูแลตัวเองเออ
ใช่ก็เครียดเหมือนกันครับผมเพราะว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ก่อนหน้านี้คือ บาร์ที่ทำมามันค่อนข้างสูงแล้วก็เ
อืมอืม
อืม
หมือนเราก็กดดันกับตัวเองด้วยว่าเราจะทำให้มันดีเท่าเดิมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าณวันนี้ผมเชื่อว่าผมสามารถทำให้ทุกอย่างมันดีและมีมาตรฐานได้ครับ
อืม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 
แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่แจ๊คกี้บอกว่าคือแบบ เรามีก่อนหน้านี้เรามีบาร์ที่ค่อนข้างสูง
อืม
ใช่
อะเนาะพอตอนเนี้ยพอมันต้องมาทำเองอะมาตรฐาน มันก็ต้อง
มันต้องสูงขึ้นด้วยไหมอะไรเงี้
เออเนาะ
ทุกอย่างมันเพิ่มตาม
ยเออ
เออ
มาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าเวลาที่เราจะต้องทุ่มเทกับมันเยอะ
อืม อืม
อืมอืม
ขึ้นเนาะเพราะว่าแบบ มันมี part เบื้องหลังหลายๆอย่างที่แบบผมต้องไปลงมือทำเองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องทุนอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
อืม
ผมไม่ได้มีเยอะ
อืม
เท่าอะไรเงี้ยครับผมก็
อืมอืม
ต้องขอกำลังใจจากทุกๆคนแล้วก็
เออ
ให้แบบ แรงใจจากทุกๆคน
เออเออ
ครับ
เพราะ
แปลว่าลงอ่ะแปลว่าทุกอย่างคือทำด้วยตัวเองหมด
ถูกต้องครับ
มันไม่หนักไปหรอหนูอายุเท่าไหร่ลูก
หนักครับ
เออ
หนูอายุเท่าไหร่ลูก
เออเออ
มันก็ต้องหนักอย่างนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมค่ายใหญ่ๆหรือว่าแบบว่า
อืม
พวกค่ายเพลงอะไรเงี้ยอยู่ในวงการนี้หรือว่าแบบสามารถ
อืม
stand ได้อยู่ใน
อืมอืมอืม
การทำงานในอุตสาหกรรมเพลงอะไรเงี้ยผม
อืม
อืม
ก็ ได้คำตอบมาว่าก่อนที่เขาจะไปถึงจุดที่เขาแบบ success หรือว่าแบบใหญ่โตอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาก็ต้องผ่านจุดเดียวกับเรามาก่อนก็คือจุดที่ต้องเหนื่อยต้องแบบ
จุดนี้มาก่อน อืม
วางระบบ system บริษัททั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม กับเป้าหมายที่แจ็คกี้ตั้งไว้คือเป้าหมายตั้งไว้ยังไงบ้างอะ
เป้าหมายครับก็ความจริงณตอนนี้นะครับก็คือคิดว่าอยากจะวาง system ของบริษัทให้มันคงที่แล้วก็
อืม
stable ก่อนครับ
อืม
ก็หลักๆก็ จะเป็นในส่วนของการดูแลตัวเอง
อืมอืมอืม
ก่อนครับ ใช่แต่ว่าในอนาคตก็ความจริงมี plan ที่อยากจะเปิดรับศิลปินเข้าค่ายเหมือนกันแต่ว่า
อืม อืมเออ
ณตอนนี้ขอดูแลตัวเองก่อนนะครับ
เอออย่างวันนี้ที่จะบอกจะเปิดโปรเจกต์ที่แฟนๆจะได้เห็นกัน
ใช่เป็นมีโปรเจกต์ใหม่
spoil ให้แฟนๆได้ฟังนิดหนึ่งว่าวันนี้แฟนๆจะได้ หลังจากนี้แฟนๆจะเห็นอะไรจากแจ็คกี้บ้าง
ครับก็ ความจริงเร็วๆนี้จริงๆก็คือเดี๋ยวจะมี โปรเจกต์พิเศษ ที่ผมยังบอกไม่ได้อยากจะให้ติดตามรอ
อีกแล้ว อีกแล้ว
หลังงานจบจริงๆมันมีหลายอย่างมาก
เออ เออ
ๆทั้งหมดมีจำนวน บอกได้ไหมอ่ะ
เออ
ทีมบอกมาว่าบอกไม่ได้
คนเดียวก่อนคนเดียวก่อน ก็คือมีเยอะ
มีเยอะครับมีเยอะ
ต้องถามแจ็คกี้มันพิเศษขนาดไหนคะ
แบบจึ้งจึ้ง
เออว้าวเลยไหมคะ
ว้าวแน่นอนทุกคนครับ
เออ
ว้าว
เออแล้วตรงนี้เออ
ใช่ คือเซอร์ไพรส์เยอะมากๆครับวันนี้
ในความที่เรามานั่งตรงนี้คือมันก็ทำให้เราเหมือนเราโตขึ้นไปกว่าเดิมมาก
อืมอืม
ใช่ครับ
จะ
อืม
ยังไงบ้างความคิดอะไรยังไง
โตขึ้นไปกว่าเดิมเยอะมากก็ทุกๆอย่างเลยครับความคิดการจัดการอารมณ์หรือว่าแบบ
อืม
การเด็ดขาดต่อการแบบ
ตัดสินใจอืม
ตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมพอได้มาทำงานเบื้องหลังจริงๆแล้วมันมีความยากว่าง่ายยังไงบ้างครับแจ็คกี้
มัน ยากตรงที่ว่าเราจะต้องรู้ไปซะทุกเรื่องอะ
โอ้ย
ใช่ <laughs> ไม่ หมายถึงว่าคือถ้าเราไม่รู้เราก็จะทำงานที่มันแบบ
อืม อืม
รายละเอียดเยอะไม่ได้ไงเราก็ต้องรู้ให้หมด
อืมอืม
แต่มันต้องแบ่งเวลาไงเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนคือเราทุ่มเทกับงานเบื้องหน้าแต่พอตอนเนี้ยมันก็คือเราต้องทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราต้องแบ่งยังไงอ่ะ มัน balance ยากเหมือนกันเนาะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับก็
โอ้ยเลิศตรงนี้
ความจริงตอนนี้ work life balance ผมแย่มาก
เออ
ก็คือทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็คือทำด้วยกันพร้อมกันแล้วก็
อืม
พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าแบบช่วงแรกที่มันเป็นช่วงแบบรอยต่อหรือว่าช่วงเปิดบริษัทเนี้ยมันจะต้องเหนื่อยแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังดีที่มีพี่ๆในทีมงาน OTH
อืม
ทุกคนที่คอย support ผมคอยช่วยผมให้งานในวันนี้หรือว่าแบบผลงานต่างๆที่ปล่อยมาที่ค่ายยังเปิดไม่ถึง1เดือนเนี่ยออกมาเนี่ยให้มันแบบ
อืม
ผมประทับใจครับ
อืมอืมอืม
6 เดือนที่ผ่านมาที่เริ่มคิดเริ่มก่อตั้ง
ก็ขอบคุณมาก ครับ
นับไหมว่าตัวเองได้นอนแค่ไหน
ไม่ได้นับเลยครับนับ
อุ้ยเออ
ไม่ได้นับอะไรเลย
เคยมาว่าแบบโหวันหนึ่งคือแบบ ฉัน ได้นอนน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ผมข้ามมันนั้นไปแล้วอะ
จริงเหรอ
อืม
คือ ใช่ พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดอยากให้ทุกคนแบบ ไม่ผิดหวังครับ
อืมมันไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับเออ
อ่ะแล้วมันไม่ท้อเหรอคืออ่ะโอเคมันเหนื่อยด้วยแล้วก็คือแบบทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดเลยเนาะเออ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
มันท้อไหมแบบเพราะมันคงไม่แบบว่าอุ๊ยสามารถ6 เดือนแบบเดินสบายเออ
อืมอืม
ไม่ท้อเลยครับไม่ท้อเพราะว่าท้อไม่ได้
เออ
ใช่เอาจริงๆงานวันเนี้ยผมยังคิดกับตัวเองตอนเช้าอยู่เลยว่าเฮ้ยมันถึงวันแล้วเหรอ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับ
อืม
แล้วแหล่งกำลังใจของแจ็คกี้คืออะไร
ใช่
กำลังใจอะครับพี่ๆทุกคนเนี่ยฮะ
เออ
พี่ๆทุกคนที่มาหาผมในวันนี้ผม
เออ
ดีใจมากๆใหญ่แค่ไหนอะ
passion เรื่องเนี้ย
เรื่องการตั้งบริษัท
ความจริง goal ของผมผมอยากให้เป็นบริษัทที่ สามารถ support ศิลปินได้ในทุกๆด้านเนาะก็อยากผลักดันให้ศิลปินมีความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ความจริง ทางในส่วนของด้าน part เบื้องหลังอะไรเงี้ยทางเราก็สามารถ support ได้ด้วย
อืมอืม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าแบบข้อมูลบริษัทผมขออนุญาตไปพูด
เอ๊ะ เออเออ
ไม่แต่ วางแผนไหมคะว่าแบบ บริษัทเราสักกี่ปี5 ปีมันน่าจะหรือ3 ปีหรืออะไรเงี้ยที่มันจะมั่นคงพอที่แบบ เออแบบเราสามารถดึงใครเข้ามาร่วมกับเราได้อะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้อะครับ
หรือมีแล้ว
เอ้ยมันต้องวางแผนใช่ปะล่ะมันต้องวางแผนว่าแบบเออ
อุ้ย หรือมีแล้วเออหรือมีแล้วหรือยังไง
ยังไม่มียังไม่มี
เดี๋ยวนะเธอ6
เออ
เดือนเธอสามารถดึงคนได้แล้วเหรอ
ยังไม่มี
เออ
เออ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกๆคนเลยแล้วกันครับ
เออเออ
ก็
อย่างนี้เรียก
อ่ะไม่ใช่ไม่ยังไม่ตอบเลยแล้วว่าวางแผนไว้ว่า เส้นทางแบบจะประมาณกี่ปีถึงจะรู้สึกว่าเราแบบ น่าจะแข็งแรงพอละ
ขอสัก3 ปีแล้วกัน
เออ
เออ
ว่า
ก็
กำลังโอเค
เร็วอยู่
อืมอืม
ถ้าอยากได้พูดแบบภาพรวมอะค่ะว่าแบบ OTH สำหรับแจ็คกี้เนี่ยภาพชัดสุดมันคืออะไร
ภาพชัดสุดแล้ว
ใช่ที่แบบให้คนนอกได้รู้จัก
ตัวผม
บริษัท Entertainment ครบวงจร
อุ้ยเออ
ครบวงจรเลย
อย่างนี้
มันมีความหมายยังไง
อืม
OTH ที่เราอยากสื่อออกมา
OTH ใช่ไหม OTH ย่อมาจากคำว่า on the horizon
อืม
มัน มีความหมายว่ากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในภาษาอังกฤษนะ
อืม
ใช่ก็เลยชอบคำนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบการมองไปในอนาคต
อืม
การแบบว่าค้นหาสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบมันมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือคำว่า something good is on the horizon เนาะมันก็แปลว่าแบบเหมือนระหว่างทางเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าแบบ ปลายทางมันก็จะต้องแบบสวยงามแน่นอนอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งแล้วล่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยเออเลิศเลยเออ
ก็จ่ายเงินเดือน
เออ
แบบเล็งใครไว้แต่ว่าศิลปินลักษณะแบบไหนที่อยากจะให้มาอยู่ในค่ายเรา
ตายแล้วเพชร
คำถามค่อนข้างยาก แต่ว่าหลักๆผมน่าจะโบความเป็นตัวเองครับ
อืม
ทุกอย่างที่ออกมาจากศิลปิน
อืม
ด้วยตัวเองทั้งหมดครับ
แต่มันต้องมี passion เดียวกันปะหมายถึงว่าโอเคเขาศิลปินทุกคนเขามีความเป็นตัวเองแหละแต่อะไรที่จะเป็น
ใช่
passion ที่จะเดินไปร่วมทางกับ OTH ได้ศิลปินแบบไหน
ศิลปินแบบไหน
ต้องมี passion เออต้องมี passion แบบไหนอะถึงจะเดินไปด้วยกันได้
ก็ผมว่าคงอยากจะเติบโตไปในวงการนี้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
ในระยะยาว
อืม
และด้วยความมั่นคงครับ
อืม
อื
หมายถึงว่าแบบว่าทำงานทั้งเบื้องหน้าได้ด้วยแล้วก็
มเออ
อืม
เบื้องหลังได้ด้วยผมก็อยากจะผลักดันให้ศิลปินทุกคนแบบสามารถทำงานเบื้องหลังด้วยตัวเองได้ด้วยครับ
อืม ต้องครบเครื่อง
ใช่ครับผมว่าดี
ตอนนี้ในฐานะ CEO ให้ความมั่นใจกับแฟนๆยังไงบ้างคะว่า OTH จะเติบโตขนาดไหนยังไง
อืม แฟนๆและลูกค้าค่ะลูกค้าดูอยู่ลูกค้าดูอยู่
ก็ฝากติดตาม OTH Entertainment ด้วยนะครับผมก็
อืม
ผมคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่ทุกๆคนสนใจเนาะ
อืม อืม
ก็ฝากติดตามเร็วๆนี้จริงๆครับผมจะไปพูดในงานให้
เอ้ยเออ
ต่อหลังจากนี้จะเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยไหมเพราะว่า
ใช่
OTH คือศิลปินเบอร์แรกต้องเป็นเราแล้วล่ะ
ใช่
อืม
เออ
มันจะเห็นเร็วๆนี้ไหมคะผลงานการเป็นศิลปินเดี่ยวของแจ็คกี้
เร็วๆนี้ On the Horizon แน่นอนครับ
อ่าเร็วๆนี้
อืม
เร็วขนาดไหนเร็วขนาดไหน
ไม่ใช่ข้าง ไม่ใช่ข้างในเลยไม่ไม่
เร็วขนาดไหนแจ็ค
เธอมองตรงเธอต้องมองกล้องอะอย่ามองฝั่งนู้น
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีเลย
เออเออ
ไม่คือเร็วๆนี้คือไม่ใช่ว่า20 นาทีต่อจากนี้ไม่
เออ
โอ้ยผมปวดท้องอ่ะ
เอ้ย
เอาเราจะกลับบ้านก่อนเหรอ
เออ
ไม่กลับไม่กลับ
อ๋อโอเค
เราเล่นเราเล่นเซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ เซอร์ไพรส์เนาะแฟนๆจะได้ฟังเพลงจากแจ็คกี้ไหมคะวันนี้
ผมปวดท้องอ่ะ
เออ
ครับ
การแสดงก็ต้อง
ใช่
ผมปวดท้องอ่ะเออแล้ว
แต่วันนี้น่าจะมีพี่ๆน้องๆในวงการ
เออ
อะไร
อ่ะ
มาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการมาเยอะมาก
อืม
มากเลยนะ
ไม่มาจนแซวๆแบบแบบชื่ออะไรอะแซวๆกันจะแบบว่าเอ้ยสถานที่มันเล็กไปหรือเปล่า
อืมใช่ตอนแรกผมก็คิดว่าเล็กไปแต่ว่าไม่เป็นไรเรา manage ได้เรา manage ได้
เออโอเคพี่เอาอะไรไหม
อ่ะผลงานล่าสุดที่จะได้เห็นเร็วๆนี้คืออะไรคะ
เร็วๆนี้มีประกาศภาพยนตร์เรื่องแรกของผมไปก็คือเรื่องพนอครับ
อืม
ใช่จากทาง Five Star ก็เป็น
อืม
หนึ่งในภาพยนตร์ในจักรวาลลองของเนาะเป็น
อืม
หนังสยองขวัญที่ผม
อืม
ตื่นเต้นมากๆก็คือตอนนี้ใกล้จะเปิดกล้องวันแรกแล้ว
อืม
ตะกี้กู
ก็กลัวครับ
เออมันได้หนังผีอะ
เออมันไปรับเออ
ก็ท้าทายไง
เอ
เออ
ใช่เราเป็นคนชอบความท้าทาย
อ
อืม
เตรียมตัวยังไง
เจอไหมเจอ
บททรงบทสวดเตรียมหรือยัง
เขาบอกว่าต้องสวดบทจริงด้วยแหละ
เออเอาแล้ว
อืม
เตรียมตัวเจอหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ไปด้วยกันไหมครับ
เออเขาเออ
เออ
ได้
เตรียมตัวเจอเปล่า
เตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวเจอพร้อมเลยเหรอ
เตรียมตัวเจอแล้วครับ
อ่า
ใช่เราก็ต้องลุย
รับ รับได้เหรอรับไหวเหรอ
ก็ หนังมันต้องแบบถ้าเจอของจริงมันก็จะเหมือนจริงไงเขาก็จะได้เชื่อ
เอ
เออ
ไง
อ
เนี่ยพูดได้ไงตอนนี้พูดได้ไง
แปลว่าพร้อม พอทีอย่างเงี้ยพูด
พูดได้
ใช่พูดได้แต่มือสั่นแล้วนะ
ได้พอทีอย่างเงี้ยพูดได้
เออเดี๋ยวมารีวิวด้วย
อ่าพอที
ใช่เดี๋ยวมารีวิวครับ
เออ
โอเคค่ะ
อากาศเสาร์นี้เดี๋ยวมีกาชาป๊อปใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะการเตรียมตัว
ใช่ครับ การเตรียมตัวตื่นเต้นมากๆผมยังบอกอะไรได้ไม่เยอะแต่ว่า Trinity ไปบุกที่นั่นแน่นอนครับกาชาป๊อป2 คอนเสิร์ต
เออ
ใช่
ทางแล้วอ่ะ
เวทีปีนี้ใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากครับใช่ก็ดีใจมากๆที่ได้ไปเจอเพื่อนๆศิลปินทุกๆคนในวันนั้นเนาะ
อืมมีอะไรไหมครับโอเคค่
เยอะจริง
โอเคค่ะขอบคุณคร
ะอ่ะ insert หน่อยัพี่ชื่ออะไรพี่แจ๊คกี้
บ
มองตรงกับมองตรงก่อนไป
อ่ะขออนุญาตกล้องนี้นะคะมีท่าไหมคะ OTH มีท่าไหมคะ
เออมีท่าเพราะ OTS
ข้ามมืออะไรหรือเปล่าแจ็ค
ๆครับ <laughs> ไม่มีครับ
เธอต้องคิดสดๆเลยตอนนี้มอบโจทย์ให้
คิดสดๆเลยอ่ะ
อืม
เออมันต้องมี
ตายแล้วคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
OTS ไง เออ
พี่ฝนนะคะ